เป็นการฉ้อโกงหรือไม่ยังไม่แน่ชัดนะครับเพราะว่าทำให้โลกโซเชียลเองก็ถกเถียงกันอย่างดุเดือดพอสมควรหลังปรากฏคลิปที่คุณป้าขับรถแท็กซี่โวยวายใส่ผู้โดยสารครับว่าค่าโดยสารที่เขาโอนเข้ามาเงินยังไม่เข้าบัญชีพร้อมกับกดดันให้จ่ายค่าโดยสารเป็นเงินสดนะครับทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าคุณป้าท่านนี้เป็นมิจฉาชีพหรือไม่ไปดูคลิปกัน
เนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีมันนั่นมันจะเตือนเข้า
ไม่
ไหมคะ
มีแอปเข้าไปในแอปเลยป้า
แอปแอป
ไม่มันจะเตือนตรงนี้ทุกครั้งที่ลูกค้าจ่ายมันจะเตือน
ไม่ใช่บางทีมันก็ช้าป้า
ไม่ใช่ป้าเข้าแอป เข้า
นี่เพราะว่าพวกหนูก็ไม่มีตังค์สดไง
อ้าวนั่นโอเคนะแจ้งตำรวจ
เอาแจ้งเลยป้าแจ้งเลยแจ้ง
แค่ร้อยกว่าบาททำไมอ่ะทำไมอย่าให้อายนะ
ไม่ใช่เนี่ยป้าเห็นป้าว่ามันมีแจ้งเตือนในแอปป้าต้องมีแอป
ไม่ได้เอาเข้าไม่มีบัญชีจะโกงทำไมเนี่ย
นี่แหละครับโวยวายแบบนี้ครับเป็นจังหวะที่คุณป้าแท็กซี่รายนี้ครับกำลังโวยวายใส่ลูกค้าว่าเงินค่าโดยสารหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทที่โอนผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยยังไม่เข้าบัญชีหลังไปรับลูกค้าแล้วก็ไปส่งแถวคอนโดย่านแจ้งวัฒนะนะครับ จากนั้นเนี่ยเริ่มสอบถามว่ามีวิธีการจ่ายเงินรูปแบบอื่นไหมคุณป้าบอกว่าจ่ายเป็นเงินสดมาแล้วก็อ้างว่าเสียเวลาต้องรีบไปรับลูกค้ารายอื่นๆอีกซึ่งผู้โดยสารก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเขายืนยันว่าจ่ายไปแล้วโอนให้ไปแล้วก็เลยเรียกรปภ.ที่คอนโดเนี่ยเข้ามาช่วยดูดูโทรศัพท์แต่ว่าคุณป้าที่ขับแท็กซี่กลับไม่ยอมนะครับอ้างว่าไม่ไว้ใจถึงแม้ทางนิติของคอนโดจะเข้ามาช่วยดู คู่กรณีทางคุณป้าเนี่ยก็พูดแค่ว่าปกติถ้าเงินเข้าเนี่ยจะมีข้อความเด้งเตือนขึ้นมาแต่นี่ไม่มีแสดงว่ายังไม่มีเงินเข้า อย่างไรก็ตามนะครับคุณป้าเนี่ยยืนยันว่าไม่ยอมให้เปิดแอปพลิเคชันธนาคารให้ดู สุดท้ายลูกค้าก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับเงินก็โอนไปแล้วก็เลยบอกกับป้าคนขับแท็กซี่ไปว่าจะเรียกตำรวจมาช่วยดูปรากฏว่าพอบอกตำรวจกำลังจะมาเท่านั้นแหละคุณผู้ชมลองดูบนหน้าจอนะครับคุณป้าหันหลังเดินกลับขึ้นรถ ขับหนีออกไปเลยครับ อ้าว ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับจู่ๆเงินเข้าบัญชีเลยกระทันหันหรือว่าหรือว่ายังไงพอได้ยินตำรวจมาปุ๊บขึ้นรถไปเลย แถมตะโกนไล่หลังด้วยว่า ร้อยกว่าบาทเองอย่านะอย่านะ หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่นะครับโลกโซเชียลเสียงแตกกันเป็นสองฝ่ายเลยบางคนก็มองว่าเป็นเพราะแอปพลิเคชันธนาคารหรือเปล่ามันขัดข้องหรือเปล่า คุณป้าคนขับแท็กซี่เนี่ย ถึงโวยวายบอกว่าไม่เห็นยอดเงินเข้า แต่บางส่วนมองว่าเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะใกล้เคียงกันมาแล้วแต่ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าใช่คุณป้าคนเดียวกันหรือไม่เพราะว่ามีพฤติกรรมคล้ายกับมิจฉาชีพพยายามจะหลอกเอาเงินค่าโดยสารสองต่อนะครับ